รอเรือไม้หันอากาศกอไก่อะไรประมาณนั้น หนังสือภาพเรื่องเล่าเรื่องรักจาก Short Paper นักเขียนบทละครคนดังของเกาหลีที่มีผู้ติดตามกว่า 3.4 ล้านคน ถ่ายทอดแง่มุมความรักออกมาเป็นลายเส้นน่ารัก โดย Ari นักวาดภาพประกอบที่มีผู้ติดตามกว่า 2.5 แสนคน หนังสือเล่มนี้บอกเล่ามุมมองความรักทั่วไปที่มีบรรยากาศและจังหวะบทสนทนาอันหลากหลายความรู้สึก อาจมีบางข้อความที่ลงล็อกกับคุณ หรือว่าภาพบางภาพในเล่มที่อยู่ในอารมณ์เดียวกัน แต่ก็ยังคงโดนใจและได้นึกย้อนถึงประสบการณ์ของตัวเองอีกครั้ง ตั้งแต่ความประหม่าเขินอาย ความรัก ความขัดแย้ง ความขุ่นข้องหมองใจ จนกระทั่งเลิกรา และก็ move on ต่อไป ท้ายที่สุดแล้วมันก็อะไรประมาณนั้นแหละนะ ความรัก รอเรือไม้หันอากาศกอไก่อะไรประมาณนั้น เพราะความรักมันแยกได้หลายรูปแบบแล้วนะ